เฮ้ยระวังนะเว้ยระวังนะเว้ย
เจ๊ถือเหรอ
เดี๋ยวพี่ถือเองเพราะว่ามึงเป็นผู้ชายมึงอยู่หน้ากูควรที่สุดแล้ว
ฝนมีไฟเปล่า
ไป ขอบคุณค่ะพี่
อุ้ยเหี้ยงูเขียวไอ้จัด
อยู่ไหน
งูเขียวอยู่ข้างใน
ตรงไหน
ข้างในรูข้างในรู รูนั่นน่ะ ไอ้เหี้ย
รูไหน
รูนั้นน่ะรูนั้นน่ะ รูนั้นน่ะ
ไอหมอไอสัตว์เอาดีๆ
เจไล่ให้หน่อยดิ
เดี๋ยวพี่เดินให้ แป๊บนึง นะคะลูกเพจพี่ไล่งูให้หมูก่อนไอหมอก่อนนะมันกลัว
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
โอเคมา
ไปแล้วนะ
มาเร็วๆวิ่งหน้าพี่เลย ไปหน้าพี่เลย
เราจะพยายามคุย
หมอมึงเอาใบไม้ทัดไปด้วยใบไม้
เราจะพยายามคุยลุงให้มากถึงที่สุด
หมอนี่ คุยกับเขาดีๆ
โอ้จะปัดจะปูจะปิดจะปู ไขตัวแล้ว
มึงถือบริวารปู่ด้วย ไอ้สัตว์
ไล่กูซะแล้ว
คุยดีๆคุยดีๆ ขอบคุณนะคะ20แชร์แล้วขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับคุณลุง คุณลุง คุณลุงครับ อะไร
ไอหมอใครวะใครวะ
เสียงเดินอยู่ข้างบน
เอาดีๆหมอ
ลุงครับ
ไอสัตว์เดี๋ยว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ดูรอบๆแป๊บนึง แป๊บนึงหมอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยเหี้ย
ลุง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  ลุงคะลุง ลุงลุงคุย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  คุย ลุง ลุง ถ้าลุงทำอย่างนี้หนูจับลุงจริงนะ ลุง
ใจเย็นลุงได้ เอาน้ำไหม เอาน้ำไหม
คุยดีๆค่ะลุง
ลุงใจเย็น
ลุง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  ลุงหนูไม่ได้ทำอะไรลุงนะลุง เฮ้ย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 ลุง
ผมก็ไม่ให้มายุ่ง
ลุงคุยดีๆเผื่อลุงต้องการอะไรป่ะคะลุงต้องการขาดเหลืออะไรไหม
เอาน้ำเอาข้าวมาให้ แผ่นกล้อง
ลุงทำอะไรอยู่คะหนูถามแบบมาเป็นมิตรเลยนะลุงทำอะไรอยู่ตอนนี้ลุงกำลังทำวิธีอะไรอยู่คะ ลุงสวดมนต์อยู่หรือเปล่า
ใช่
สวดมนต์สวดมนต์เหรอ คาถาอะไรอ่ะ ลุงคะใจเย็นๆนะลุงใจเย็นๆนะ ลุงกินข้าวหรือยังคะลุงไปกินข้าวไหม เอาไหมหนูพาลุงไปกินข้าวไหมคะ
ไม่
แล้วลุงทำอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
ลุงใจเย็นนะลุงคุยกันดีๆนะ
ลุงเมาหรือเปล่า ลุงเมาเปล่าวะ
อะไรของเธอวะ
เสียงอะไรเสียงสวดอะไรวะ
แกแอบอยู่ตรงประตู ไม่รู้บอกเลย ลุงใจเย็นลุง
ลุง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  พี่อยู่หลังหมอไม่เป็นไรนะ
ลุงลุงลุง
ลุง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  ลุง
เจ๊มานี่ ลุงลุง
ลุงลุงขอเข้าไปคุยดีๆลุง
เจ๊เอาไปนู่น
เดี๋ยวพี่อ้อมตรงนี้
ลุงตั้งสตินะครับไม่มีใครทำอะไรอะไรลุงนะลุงตั้งสตินะ ลุงตั้งสตินะครับ ตั้งสตินะครับ เฮ้ย ลุงไม่มีใครทำอะไรลุงใจเย็นลุงใจเย็นลุง ใจเย็นหายใจลึกๆลุงหายใจลึกๆ
มารบกวนพิธี
พิธีอะไรลุงทำพิธีอะไร มาทำอะไรที่นี่
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยลุงเจ๊ระวังด้วย เจ๊ถอย ลุงใจเย็นนะไม่มีใครทำอะไรลุง ลุงใจเย็นนะครับ เจ๊ถอย
เดี๋ยว
ไม่มีใครทำอะไรลุงนะลุง
เชี่ย วอไม่ได้อยู่กับกูนะ
พี่อยู่ลุงแกแล้วว่าเฉยเลยว่ะ ลุงทำพิธีอะไรลุงทำพิธีอะไรผมถามไม่ได้เดี๋ยวผมกลับเลย ลุงทำพิธีอะไร
ลุงเล่นลุงทำพิธีอะไรอยู่อะ ลุงทำพิธีเสกอะไรนะ
เสกคาถา อุ้ยเหี้ยมีเสียงผู้หญิงร้องเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรลุงมีผู้หญิงเหรอเอาผู้หญิงมาเหรอ
ซอไอ้เหี้ยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องซอ เนี่ย
ลุงเอาผู้หญิงมาทำอะไรเปล่า
ลุงมีผู้หญิงเปล่าอ่ะ
ลุง
ไม่มี
ไม่มีทำไมได้ยินเสียงผู้หญิงอะ
ทำไมมีเสียงผู้หญิงอ่ะ
บริวาร
บริวารแล้วเอาออกมาดิโชว์ออกมาเลย โชว์มา
ไม่เห็นหรอก
เอาหนูก็มีครูอะทำไมอะมาดิไอ้เหี้ย
เจ๊ระวัง ถอย ลุงแน่ใจนะถ้ามีลุงโดนจับนะ ดีๆนะลุง
ลุงเอาผู้หญิงมาป่ะเนี่ย เอามาทำอะไรหรือเปล่า
อย่าให้เจออีกนะอย่าให้
ไม่ลุงคุยดีๆลุงคุยดีๆคุยดีๆคุยดีๆ
ผมจะกวนลุงอยู่อย่างเงี้ย จนกว่าลุงจะบอกว่าลุงทำอะไร ลุงอยู่นี่ได้ยังไง จริงๆไม่อยากไปกวนนะแต่คือ
ไม่อยากไปกวนแต่ไม่รู้ว่าเขาทำพิธีอะไรไงแล้วได้ยินเสียงผู้หญิง
หูไม่ได้แว่วด้วย ได้ยินจริงๆเสียงผู้หญิง
เราไม่รู้นะคะว่า ถ้าเป็นบริวารลุงจริงๆลุงปล่อยออกมาเลยค่ะ มา ไปยัง เอาทีๆสัก
ไม่ใช่แต่ผมได้ยินจริงๆว่าเสียงผู้หญิง
เอาไงวะ
ซอผมได้ยินเสียงผู้หญิงจริงไม่ได้หูแว่วด้วย ได้ยินจริงๆไม่รู้ว่า ยังไง